นะคะท่านนายกบอกว่าไม่เสียสมาธิต่างคนต่างก็มีหน้าที่ในการทำงานนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับไปกันต่อครับหลังจากที่มีข่าวว่าวันนี้จะมาแล้วข้าวทศวรรษกับการไปทดสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับบอกว่าสุดท้ายแล้วจะมีอะฟลาท็อกซินไหมเรื่องการรมยามันจะตกค้างหรือเปล่านะครับไปดูผลการตรวจสอบที่เขาแถลงออกมากันติดตามกันกับคุณดารินหอวัฒนกุลครับถ้าคุณดารินพร้อมแล้วครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะผลการตรวจข้าวสารนะคะจากโกดัง2โกดังที่เก็บไว้10ปีจากโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดสุรินทร์ก็ออกมาแล้วนะคะโดยผลตรวจค่ะก็ยืนยันว่าข้าว10ปีสามารถทานได้ไม่อันตรายนะคะแล้วก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ นายแพทย์ยงยุทธธรรมวุฒินะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นางวิชาดาจงมีวาสนาผอ.สำนักคุณภาพและความปลอดภัยอาหารและผู้แทนกระทรวงพาณิชย์นำโดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะก็ร่วมกันแถลงผลการตรวจข้าวสาร ใน2โกดังนะคะที่เก็บไว้10ปีจากโครงการรับจำนำข้าวที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้รับมาจากกระทรวงพาณิชย์เพื่อตรวจสารเคมีตกค้างการปนเปื้อนสารพิษจากเชื้อราและคุณภาพของข้าวด้านสารอาหารและอื่นๆซึ่งเป็นการตรวจด้วยระบบคุณภาพตามมาตรฐาน ISO และ IEC 17025 ที่มีความละเอียดและแม่นยำสูงโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะก็ได้รับข้าวสารมา2ตัวอย่างถุงละ3กิโลกรัมแล้วก็5กิโลกรัมเมื่อวันที่9พฤษภาคมค่ะแล้วก็เริ่มทำการตรวจเมื่อวันที่10พฤษภาคมใช้ระยะเวลาตรวจประมาณ10วันโดยได้ผลออกมาเมื่อกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในการตรวจครั้งนี้นะคะก็ได้ทำการตรวจ3ประเด็นคือการตรวจด้านกายภาพและสิ่งแปลกปลอมทั้งลักษณะสีกลิ่นของเมล็ดข้าวนะคะใช้การตรวจด้วยตาเปล่าจากการดมแล้วก็จากการใช้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงผลพบว่าตัวอย่างของข้าว10ปีพบสิ่งแปลกปลอมทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งมีชีวิตนะคะแล้วก็ไม่มีชีวิตค่ะเช่นเศษซากของมอดขาปลวกและปีกแมลงส่วนการตรวจด้านความปลอดภัยซึ่งมีการตรวจหาสารพิษจากเชื้อราสารรมสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชและโลหะหนักปนเปื้อนผลการตรวจนะคะไม่พบสารพิษจากเชื้อราแอฟลาท็อกซินซึ่งมีการตรวจซ้ำอีก2ครั้งก็ไม่พบสารพิษจากเชื้อราเช่นกันส่วนสารรมรวมถึงสารกำจัดศัตรูพืชผลการตรวจไม่พบสารรมค่ะส่วนโลหะหนักปนเปื้อนจากผลการตรวจพบสารตะกั่วแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่อันตรายไม่เกินมาตรฐานขณะที่การตรวจคุณค่าทางโภชนาการนะคะผลตรวจพบว่ายังมีคุณค่าทางโภชนาการมีวิตามินแคลเซียมแร่ธาตุแล้วก็เกลือแร่ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนี้ยืนยันว่าข้าว10ปีจากตัวอย่างข้าวที่นำมาตรวจนั้นยังทานได้ไม่อันตรายค่ะ
บอกว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ข้าว10 ปีนะครับ ต้องบอกว่าข้าวที่เราได้รับ การตรวจ ได้รับการส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็คือหมายความว่าคาร์โบไฮเดรตไขมันมีแร่ธาตุวิตามินไม่แตกต่างจากตัวข้าวที่ จำหน่ายและก็บริโภคอยู่ในท้องตลาดในขณะปัจจุบันนะครับนี่อย่างอันที่อยากจะส่งสัญญาณครับ แต่ข้าวที่ทางกระทรวงพาณิชย์ส่งมานั้น ผิดมาตรฐานสินค้าการเกษตรเรื่องในเรื่องของวัตถุปลอมปนสิ่งปลอมปนเกี่ยวกับในเรื่องของเศษซากของแมลงและก็ตัวแมลง ตัวมอดที่มีชีวิตที่ไม่ควรมีแต่มีนะครับ
ทางด้านของนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะก็กล่าวว่าการตรวจครั้งนี้ค่ะเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพและก็ความปลอดภัยส่วนขั้นตอนการประมูลหรือว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นขึ้นอยู่กับองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคส.ในฐานะผู้ที่รับผิดชอบดูแลโดยตรงทั้งนี้นะคะในส่วนของนายกฤษณรักษ์ใจดีรักษาการผอ.อคส.กล่าวว่าการดำเนินการ ในส่วนของการนำข้าวไปขายนะคะจะสามารถทำได้เมื่อไหร่นั้นในเรื่องนี้คณะกรรมการต้องมีการหารือร่วมกันอีกครั้งค่ะแต่คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้จะสามารถประกาศจำหน่ายข้าวในสต็อกเป็นการทั่วไปได้ทั้งนี้ในส่วนของขั้นตอนทุกอย่างนะคะก็จะต้องเป็นไปอย่างรอบคอบมากที่สุดค่ะ ค่ะในส่วนของข้าว 10 ปีนะคะจะมีโอกาสที่นำไปจำหน่ายทั่วไปที่ไม่ใช่การส่งออกหรือไม่นั้นในเรื่องนี้นะคะอคส.บอกว่าจะต้องมีการหารือรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะยังไม่สามารถให้คำตอบได้ส่วนประเด็นที่มีนักวิชาการนะคะนำข้าวตัวอย่าง 10 ปีเนี่ยไปตรวจแล้วก็ผลต่างกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทางด้านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าเรื่องนี้นะคะก็คงอาจจะตอบยากนะคะแต่ก็ยืนยันค่ะว่าการตรวจของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็ใช้เครื่องมือที่มีความแม่นยำสูงค่ะ
ขอบคุณครับคุณดารินครับ ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งนะผู้ชมครับแหมเมื่อกี้พูดเรื่องการส่งออกนะเดี๋ยวนี้เราส่งออกสินค้าไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นสินค้าที่รักโลกนะเพราะตอนนี้ทั้งโลกเขาให้ความสนใจเรื่องของกรีนเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ